สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้พี่น้องสบายดีเสาร์มื้อวันที่ 16 พี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะสิมาบอกเพิ่มเติมสำหรับรถของทิพย์เนาะที่ว่าเอารถไปซ่อมมื้อก่อน เห็นแฟนคลับหลายคนเนาะได้คอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่าได้แนะนำกันเข้ามา แล้วก็มีบางคำถามซะเนาะที่พี่น้องได้ถามมาเกี่ยวกับว่าทิพย์มาไทยดุคือบ่เอารถมาซ่อมทางฝั่งไทยอะนะพี่น้องทิพย์ก็เลยจะมาเว้าเพิ่มเติมในคลิปนี้นั่นเองพี่น้อง ซึ่งก่อนที่ทิพย์จะเอารถไปซ่อมหันก็คือทำอิฐหันมันมีเสียงดังที่ล้อข้างซ้าย ก็คือเวลาที่ทิพย์จะหมุนหรือว่าแบบเฮาเลี้ยวกลับหลังหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหยังจังซี่นะพี่น้อง โดยเฉพาะก็คือเวลาที่หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายเนาะเฮ็ดให้มันมีเสียงดังดังคล้ายๆคือมีหยังอยู่ในหั้นน่ะเนาะเห็น FC ได้คอมเมนต์มาทางข้อความส่วนตัวอยู่เพิ่นว่าสงสัยมีแบบหินน้อยอิหยังเข้าบ่มันจึงเสียงดังแบบนั้น เสียงดังคล้ายๆแบบนั้นเลยพี่น้อง แต่ว่าน้องชายว่าย้านแบบว่าน้ำมันหล่อลื่น หรือว่าน้ำมันที่เป็นน้ำมันลงไปในล้อมันน่ะน่าจะหมดหรือมันแห้งเฮ็ดให้มันฝืดหั้นนะพี่น้อง มันก็เลยดัง ทีนี้ทิพย์ก็เลยเอารถเข้าฮ้านเนาะเอารถเข้าฮ้านนั่นก็ย้อนไปเบิ่งที่ว่าล้อดังหั้นแหละพี่น้อง พอเอาไปฮ้านและฮ้านว่าสงสัยย้านปั๊มน้ำมันพาวเวอร์หั้นนะพี่น้อง มีปัญหาเนาะย้านมันบ่จ่ายไปในล้อหั้นนะ แล้วก็เพิ่นก็ได้เบิ่งเพิ่มเติมอันอื่นอีกนอกจากล้อนั่นนะพี่น้องก็คือเพิ่นบอกว่าตีนรถทิพย์หั้นมันอยากคอนทั้งสองข้างเนาะซึ่งข้างซ้ายหั้นลูกหมากนอกมันหามีปัญหาแล้วเนาะแล้วก็ข้างขวาหั้นลูกหมากในหั้นมีปัญหาเฮ็ดให้มื้อต่อมาทิพย์ก็เลยเอารถไปฮ้านอีก ซึ่งเป็นหยังทิพย์คือเอารถไปฮ้านนี่ ที่จริงก็บ่ได้แบบเตรียมใจว่ามันสิเพหลายอย่างหั้นนะพี่น้อง ก็คือแบบว่า คิดว่า ไปแก้เฉพาะเรื่องล้อแล้วก็คือสิหมดแต่ว่าพอไปแล้วเพิ่นก็มีว่ามีปัญหาสองอย่างหั้นเนาะลูกหมากหั้นนะก็เลยคิดว่าโอเคถ้าบ้านเฮาแปลงได้ก็คือสิดีเนาะจั่งบ่ได้ไปไกลหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าปกติเวลาทิพย์สิแปลงรถนี่เลือกมาหลายฮ้านแล้วก็ทิพย์กับให้ความสำคัญกับรถขนาดพี่น้อง เพหน่อยหนึ่งก็แม่นอยากแปลงโลดนะบ่อยากปล่อยไว้ดนหั้นนะแล้วก็เลยแบบเป็นที่มาว่ามีบ่อนฮ้านแปลงรถได้อยู่นี่ก็แปลงหั้นนะคิดว่าช่างเวียดเขาก็คือสิแบบแปลงเก่งหั้นเนาะแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ไปเรียนมาแต่ญี่ปุ่นพู้นเนาะแต่ว่าตอนนั้นที่บ่ได้เอาใส่เนาะพี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นไปเทรนอยู่ญี่ปุ่นมา 6 เดือนเนาะจั่งได้มาแปลงอยู่ลาวนี่นะแล้วก็หลังจากแปลงแล้ว เพิ่นก็ไปลอง 3-4 เทื่อเด้ แล้วทีนี้ทิพย์ก็ไปลองทิพย์ไปลองแล้วทิพย์รู้สึกว่ามันขับบ่ม่วนคือเก่าเพราะว่าเวลาตกขุมแล้วมันส่ายเลยนะพี่น้องบ่ไปทางซ้ายก็ไปทางขวาเลยนะคือขนาดขี่ช้าๆเด้ตามที่ทิพย์ได้ลองให้พี่น้องเบิ่งประมาณจัก20หรือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ส่าย แล้วคือแบบเฮาขี่รถไปดีๆนี่ปกติมันก็สิสมูทเนาะเพราะว่าทางมันเป็นทางปูยาง แต่ว่ารู้สึกว่ารถหั้น คล้ายๆคือแบบมันแล่นอยู่ทางปูยางก็จริง แต่ในความรู้สึกของเฮาที่รถเต้น คล้ายๆคือขับอยู่ดินแดง ดินหมากหินแดงหั้นนะพี่น้อง มันเป็นประมาณนั้น มันคือแบบเป็นโหลงเหลงโหลงเหลง มันบ่แน่นหั้นนะ แล้วก็พวงมาลัยมันก็อยากหนักๆไปทางซ้ายแหน่ แล้วก็เวลาแบบเฮาหมุนไปทางซ้ายเนาะ คืออย่างเฮาเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยพี่น้อง หมุนไปซ้าย มันบ่กลับเลยเด้ คันเฮาปล่อยไว้จั่งซั้น มันก็สิหมุนเป็นวงกลมกลับมาเลยรถหั้นนะ มันบ่หันออกเองเนาะ เฮ็ดให้เวลาเฮาขับนี่ก็ต้องได้หมุน หมุนเอาเองหั้นนะพี่น้อง มันก็เลยแบบในความรู้สึกมันบ่คือเก่าเลย แล้วก็ตอนซ้อมค่ะพี่น้อง ก็คือสิเห็นว่าเพิ่นม้างพวงมาลัยเนาะ อันนี้ทิพย์ก็บ่เข้าใจเนาะ ถ้าแบบพี่น้องท่านใดแบบพอมีความรู้เรื่องรถก็ชี้แจงเพิ่มเติมให้ทิพย์เข้าใจแหน่พี่น้องว่า เป็นหยังเวลาเพิ่นตั้งพวงมาลัยนะ เพิ่นต้องได้ม้างพวงมาลัยคืนใหม่เนาะ เพราะว่าทิพย์เคยเห็นแต่ว่าเขาตั้งพวงมาลัย แต่ว่าเขาคือบ่ได้ม้างแนวนี้นะ <laughs> แต่ก็บ่เข้าใจปานใดเนาะ กำลังศึกษาไปอยู่เรื่องรถ ตอนนั้นแปงดุก็จื่อหลายอย่างอยู่พี่น้อง แต่ว่าหลังๆ หลังจากที่อ้ายลิเคนมาแปงให้ ก็บ่ค่อยได้ซ่อมรถแล้ว ทิพย์ก็เริ่มลืมไปแหน่แล้วเนาะ แล้วก็สำหรับลูกหมากนี่ทิพย์รู้สึกว่าเปลี่ยนหลายๆ เปลี่ยนหลายเทื่อแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือสำหรับอาการของรถทิพย์เนาะ พอฮู้ว่ารถมันมีอาการบ่ดีหั้นนะพี่น้อง ทิพย์ก็ได้บอกทางฮ้านแหละ แต่ว่าทางฮ้านว่า เออ ลองขี่เบิ่งก่อนเนาะ บัดนี้มื้อต่อมานี่ ทิพย์ก็รู้สึกมันบ่ม่วนเนาะ มันคือบ่คือรถทิพย์ก่อนที่จะเข้าฮ้านหั้นนะพี่น้อง ถึงว่ามันจะมีเสียงดัง แต่อย่างน้อยมันยังขับม่วนหั้นนะ มันยังขับม่วน แล้วก็มันก็ทรงตัวดีหั้นนะ แล้วทีนี้มื้อต่อมาหลังจากแบบเพิ่นแปงแล้ว มื้อต่อมานี่ทิพย์ก็เอารถเข้าไปฮ้านอีก ให้เพิ่นเบิ่งให้แหน่ว่าพวงมาลัยมันบ่หันหั้นนะ แต่ว่าช่างบอกว่าลูกหมากหากะใส่ใหม่ มันยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเนาะ ต้องขี่ไปอีก 2-3 มื้อแล้วจึงเอามาฮ้านว่าซั่น ทิพย์ว่าคัน 2-3 มื้อแล้วเอามาฮ้านคือบ่แปงมื้อนี้เลย คือถ้าให้ 2-3 มื้อเนาะ แล้วเพิ่นว่า เออ เอาไปขี่เบิ่งก่อน มันเป็นจั่งใดแล้วจั่งเอามาใหม่ มาแปงคืนบ่ได้จ่ายเงินหั้นนะ มื้อนี้ก็คือมื้อวันที่ 16 เนาะ ทิพย์แปงในวันที่ 13 กะพอดีครบมื้อแล้วพี่น้อง ครบมื้อเลย แต่ว่ารถยังคือเก่า แล้วกะเห็นว่ามื้อวานนี้กะน้องเขยกับน้องชายเพิ่นก็ได้ขับแล้วเนาะรถ เดี๋ยวจะไปถามเบิ่งว่าในความรู้สึกของเพิ่นที่เพิ่นได้ขับรถมันมีอาการเป็นจั่งใด เดี๋ยวเฮาลองไปถามน้องชายเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าน้องเขยเพิ่นยัง <laughs> เอาลูกไปเข้าห้องน้ำ ให้คนอื่นเว้าแหน่พี่น้อง เพราะว่าบางทีทิพย์เว้าอาการของรถบ่ถูกเนาะ ลองให้น้องชายเพิ่นเป็นคนเว้าลองเบิ่ง มา ถามแหน่ บอกแหน่อาการของรถหั้น หลังจากที่ขับรถ หลังจากไปแปงมานี่มันเป็นแนวใด
มันส่าย
เอาเว้าใส่ไมค์ <laughs> มันเป็นแนวใด
มันบ่คือเก่า เวลาตกคุมเนี่ยมันสิสายขวานะ ปกติกับพวงมาลัยมันเวลาเฮาหมุนเลี้ยว แล้วมันเวลามันกลับแล้วมันสิกลับเองเนาะ แต่ว่าอันนี้ต้องได้หมุนกลับมันจึงกลับ
ปกติแต่เก่ามันกลับเอง เวลารถ เวลาล้อซื่อ แต่อันนี้มัน
แม่น เวลาล้อเลี้ยวแล้วมันสิกลับมาซื่อเองอะนะ
บ่กลับ
แต่นี่เลี้ยวแล้วมันคือเลี้ยวเลย แล้วก็พวงมาลัยนี่มันเบา เบาจนเป็นตาย้านนะ มันอ่อน
มันอ่อนหลายเนาะ
เวลาหมุน มันม่อนเกิน ม่อนกว่าปกติ แต่ปกติมันบ่ได้ม่อนปานนี้อะนะ
คล้ายๆคืออันทางลุ่มมันบ่แน่นบ่ มันคือเป็นโลงเล่งโลงเล่งเนาะ
แม่นแล้ว มันติ่งเนี่ย มันแบบคล้ายๆคือพวงมาลัยมันบ่ครึ่ง แต่เก่าในเวลาเฮาแล่นไวแล้วพวงมาลัยมันสิฝืดขึ้น แต่ว่าอันนี้มันเบา ไวไปได้แฮงเป็นตาย้าน
บ่กล้าขับไวแล้วบัดนี้
แม่น
อันนี้สำหรับน้องชาย มา เดี๋ยวไปถามน้องเขยเนาะ น้องเขยก็ได้ขับรถแล้ว เห็น FC คอมเมนต์มาว่าน้องทิพย์เข้ามาไทยดุ คือบ่เอาไปแปลงอยู่ไทย คือช่วงนี้หั้นพอดีเป็นช่วงงานกฐินแหน่พี่น้อง แล้วก็ทิพย์ก็คิดว่ามันก็คือสิแบบ มันคือสิบ่แม่นเรื่องหนักหนาอิหยังหั้นนะ มันก็คือสิแบบเรื่องเล็กน้อยหั้นนะพี่น้อง ทิพย์ก็เลยคิดว่าน่าจะแปลงอยู่บ้านเฮาได้ ปกติทิพย์ก็บ่ค่อยแปลงอยู่ฮ้านน้อยดอกพี่น้อง ส่วนหลายก็เข้าฮ้านใหญ่เนาะ แล้วก็คือที่ทิพย์แปลงอยู่บ่อนหั้นเนาะ เพราะว่าตอนมื้อที่ 1 หั้นทิพย์ไปแปลง ไปตอนแลงให้ฮ้านเขาเบิ่งนะ เขาเจ้าว่ามีเครื่องแล้ว มีอะไหล่แล้ว ทิพย์ก็เลยไปแปลง บัดพอไปแปลงแล้ว เฮ็ดทุกอย่างแล้วหมดแล้ว ทิพย์ว่า เอ้า คือนั่งเซยอยู่ เพิ่นคือบ่มาแปลงให้ ทิพย์ก็เลยถาม ลาวว่ายังสั่งปั๊มมา เอ้า คือในคลิปหั้นแหละที่ว่า เอ้า คือว่ามีเครื่องแล้ว คือว่าได้สั่งมานะ ก็คือแบบเพิ่นบ่ได้มีเครื่องสต็อกนะพี่น้อง ต้องได้สั่งมา และที่บ่มักสุดเนาะก็คือ มีหยังบ่เว้าตรงๆหั้นนะพี่น้อง คือคันทิพย์ฮู้ว่าฮ้านลาวบ่มีอะไหล่นี่ ทิพย์บ่แปลงเด้ ทิพย์บ่มักรอ เพราะว่าคันสิรอหั้นก็ต้องให้เขาสั่งอะไหล่มาก่อนแล้วจั่งเอาไปแปลงแม่นบ่ อันนี้ทิพย์จนเอาไปแปลงแล้ว ถามก็ว่ามีอะไหล่ครบแล้ว บัดไปแล้วบ่มี จากที่บอกว่าแปลงประมาณ 1 ชั่วโมง ทิพย์ได้ไปถ่าหมดมื้อเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็บ่ค่อยมักเนาะ เพราะว่าทิพย์เคยโดนจั่งซี้มาหลายเทื่อ บ่ว่าเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆ แต่ก่อนทิพย์ก็เคยถืกรถตู้ <laughs> ให้เอาเครื่องขึ้นรถเรียบร้อย ตกลงราคากันแล้ว พอขึ้นเลย ราคาก็เปลี่ยนเป็นอันใหม่อีหยังหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเรื่องรถตู้มื้อหน้าค่อยมาว่าเนาะพี่น้อง มาถามน้องเขยก่อน น้องเขยหยุดก่อน รถมันเป็นแนวใดก่อนมื้อวานเนี่ย
รถฮะ พวงมาลัยมันฮะ เฮาเลี้ยวไปทางซ้ายฮะ เวลาเฮากลับคืนมันบ่กลับ ตอนนี้ปิ้นมันหลายๆ ฮอบมันยังกลับคืนมา
แล้วก็ยังอีก
เท่านั้นละ
มืดแต่เท่านั้นบ่ใช่ว่าสิเข้าทางค้างทางเมื่อวานนี่ไปเลย
ข้างทางนั้นมันไปเลย
มันไปเลยแล้วมันเป็น
ปิ้นช่องหอบ สื่อมันบ่สื่อมัน ออกไปทางซ้ายเลยก็แม่งตกทาง
เมื่อวานนี้เนาะนะ
แม่นไวหัก กายได้ก็แม่นไว
อันนี้ก็คือปัญหาของรถทิพย์นั่นเอง เฮ้ยหลานก็อยากไปนำป้าลงท้องพี่น้องท้องเสียหลายมื้อเลย ยังบ่ทันได้เซาท้องร่วงเนาะ เป็นหวัดผอมขี้มูกตันดังไอ้นี่ น้ำหนักจนลง เบ้าแหว่งแหว่งตอนนี้นะ เนาะ แม่น
เขาว่าได้ว่าเด็กแม่นไหมเออ
<laughs> ถืออีหลีบ่ เด้
ได้5,000
แล้วก็มาเว้าพื้นเลขอีกพี่น้องมื้อวานนี่เนาะ ทิพย์ได้โพสต์ลงเฟซแล้วบ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นหรือยังก็คือ เล่าเรื่องมื้อวานนี่หั้นนะพอดีแบบไปถวายเครื่องอะเนาะแล้วพอดีแมวหัดเต้นขึ้น หิ้งพระเพิ่นเนาะ
แล้วก็ไปกินขนม
แล้วไปกินขนมอยู่ในหั้นแล้วทิพย์ก็เลยแบบบ่ฮู้ว่าคิดจั่งใดแต่รู้สึกแบบคือว่าเลขแมวมันต้องออกหั้นนะพี่น้องก็เลยว่าเอ้ยเลขแมวว่าจักสิออกมื้อนี้ แล้วก็ บอกว่าตอนเถื่อก่อนหั้นไปถวายเถื่อก่อนกันยาเรียนบอกว่า
ฟันบ่
เลขขี้เข็บเด้อเพราะว่าเอามัดชาไปถวายเด้พี่น้อง ทุ่งหั้นนะ ก็มีขี้เข็บในหั้นเนาะออกอีหลีบัดมื้อวานนี่ก็ออกอีกเลขแมวที่เว้าซื่อๆแต่ว่าที่บ่ได้ซื้อเลขเนาะเพราะว่า เป็นสวงอะพี่น้องบ่อยากซื้อบ่ค่อยอยากซื้อเนาะวันนี้น้องเคยซื้ออีหลี
อืม
5,000นั้นได้เท่าใด
มันก็ จักหน่อยก็เฮ้ย ประมาณ400,000ปลายอะ
ได้400,000ปลายประมาณได้อยู่600ปลายกว่าบาท
425,000
425,000ประมาณ400ปลายกว่าบาทเอ๊ะแม่นบ่600 700ปลายบ่
700เนาะ
ประมาณนี้เนาะ600-700บาทพี่น้อง แล้วก็มื้อก่อนหันแม่ทิพย์ก็ถามว่าทิพย์หันถามหยังเอ้ยฝันหยังมีแต่คนถามว่าฝันหยังพี่น้องมื้อก่อนทิพย์ก็เลยบอกว่าเออฝันเห็นเฮือนหลังเก่าว่าซั่นฝันว่าแฟนของ อิหยังเกาะเอ้ยไหมดาวิกานะพี่น้อง เพิ่นมายามกับเด็กน้อยคนนึงแล้วเพิ่นน่ะไปนอนห้องสุดทางใต้เฮือนชั้นสองเนาะแต่ว่าเฮือนนั่นก็มีแต่ขี้แบะเต็มอยู่แล้วก็เหม็นๆว่าซั่นถามเพิ่นว่านอนได้บ่หั้นนะแล้วทิพย์ก็นอนอยู่เฮือนหลังนั้นคือกันแต่ว่านอนอยู่อีกห้องหนึ่งเนาะนอนห้องใกล้ๆกันนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นความฝันที่เล่าให้แม่ทิพย์ฟังมื้อนั้นก่อนว่าเพิ่นอยากซื้อเลขเนาะ แล้ว เพิ่นก็ว่าเอ๊ะฝันเห็นเฮือนหลังเก่าบ่แม่นสิออกเลขเก่าบ่เทื่อก่อนหั้นมันออกเลขนกกังแกเนาะแล้วมื้อนั้นที่ฝันว่าเห็นเฮือนหลังเก่าแม่ก็เลยว่าเอ๊ะสงสัยมันสิออกเลขเก่า หากบ่พากันซื้อได้พี่น้องเลขเก่าที่มันออกหั้นนะก็คือเลขนกกังแกเนาะแล้วเพิ่นไปแปลเป็น บ่แม่นเพิ่นอันนั้นเลขออกกระปูเนาะบ่แม่นออกกังแก่เลขหันออกกระปูในงวดก่อนหั้นนะและที่นี่เพิ่นว่าจักว่ามันสิออกเลขกระปูคือเก่าบ่หั้นนะและอันหักบ่ซื้อได้หักไปซื้อเลขอื่นไปซื้อเลขทะเบียนเฮือนพุ่นนะพี่น้องป้ายเฮือนหั้นนะแล้วก็ซื้อเลขอื่นซื้อกังแก่บัดนั้นมันออกเลขกระปูอีหลีพี่น้องมื้อนั้นก็ทิพย์ก็ซื้อได้แต่ว่าบ่ได้ถืกแล้วก็บ่ได้ค่อยมักซื้อเลขช่วงนี้หั้นนะพี่น้อง <laughs> ก็บังเอิญ <laughs> ออกอีหลีพี่น้อง <laughs> หลายเทื่อเลยที่ฟันแต่ว่าที่แปลบ่เป็นเนาะแล้วก็บ่ค่อยได้ซื้อเลขดอกพี่น้องช่วงหลังๆนี้นะนี่ก็คือสำหรับเรื่องเลขเรื่องหวยพี่น้องเพิ่นว่าอยากถูกให้ซื้อหวยอยากรวยให้ซื้อจอบเนาะ <laughs> ลิ้นเลขพอประมาณเนาะพี่น้องทิพย์ก็ซื้อเป็นบางช่วงคืออยากซื้อแล้วก็ซื้อบ่อยากซื้อแล้วก็บ่ได้ซื้อเนาะอันนี้ก็คือสำหรับเรื่องเลขแล้วก็เรื่องรถเห็นอันคอมเมนต์เนาะบางคนเพิ่นคอมเมนต์มาว่าคือสำหรับที่แป้งรถราคา 5,500 นะมันบ่ได้แพงเนาะมันราคานั้นอยู่แล้วเพิ่นซื้อมาแปลงเองก็ประมาณนั้นหั้นนะแต่ว่าสำหรับเรื่องนั้นน่ะที่บ่ได้มีปัญหาเนาะเพราะว่าฮู้ว่าของอยู่ลาวหรือว่าอะไหล่อยู่ลาวเป็นของที่นำเข้าจากไทยอะนะแน่นอนว่ามันสิขายซ้ำกับไทยบ่ได้มันก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วด้วยค่าขนส่งแล้วก็อยู่พีก็อยู่นอกแน่บ่แม่นอยู่ในเมืองที่ว่าใกล้ๆกับด่านพร้อมหั้นนะมันก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มมาหลายต่อนะมันก็แพงเนาะแต่ว่าที่ติดใจก็คือสำหรับที่ไปแปลงมาแล้วรถทิพย์ขี่บ่ม่วนคือเก่าจังซี่นะมันก็รับบ่ได้เนาะช่างบอกว่าขี่ 2-3 มื้อแล้วจั่งเอามาให้เพิ่นเบิ่งทิพย์คือสิบ่รอแล้วพี่น้องแล้วก็เห็น FC ว่าล้อที่มันดังคือสิแม่นอิหยังเข้าในล้อมันแล้วก็มีพระอาจารย์องค์หนึ่งเนาะเพิ่นบอกว่าถ้าแบบทิพย์ได้มากาฬสินธุ์นะอยากให้มากวดหรือว่ามาเช็คสภาพรถอยู่ที่ร้านพี่น้องของเพิ่นเนาะก็หลายคนที่ว่าเพิ่นได้แนะนำโดยเฉพาะก็คือแบบว่าคือบ่ข้ามมาแปลงอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าซ่อมทางฝั่งไทยเพราะว่าเจ้าทิพย์ก็มาดุมาไทยบ่อยๆหั้นเนาะกะมื้อนี้ทิพย์ก็สิเดินทางเข้าฝั่งไทยพี่น้องเพราะว่าทิพย์หันจะพาแม่ไปหาหมอตามที่หมอนัดอยู่มุกดาหารและทิพย์ก็เลยจะเอารถเขาไปซ่อมทางฝั่งนั้นพร้อมพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นการซ่อมรถแล้วแต่ก็บ่แล้วต้องได้ <laughs> ไปเสียเงินหลายบอดเนาะก็แม่นความ FC ว่าคือบ่เอาไปแปลงฝั่งนั้นเลยทิพย์ก็ถือว่าถือเบาหลายเติบเนาะพี่น้องคิดว่ามันสิจบแต่ว่ามันก็บ่จบเนาะนี่แหละการที่แบบบางสิ่งที่เฮาอยากลองให้โอกาสร้านอื่นๆโดยเฉพาะก็เป็นร้านใกล้บ้านได้ลองแป้งถ้ามันแป้งดีเฮาก็บ่ต้องไปเที่ยวทางไกลมีปัญหากับแป้งอยู่นี่ได้แต่ก็คือที่เห็นนี่แหละพี่น้องมันก็บ่จบซ่อมปัญหาหนึ่งกับปัญหาใหม่ตามมาเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องอันนี้ก็สำหรับเรื่องรถของทิพย์เนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บางคนก็ว่าเปลี่ยนรถใหม่รถซะทิพย์โอ้ยขนาดคันนี้ก็พอแห้งแล้วพี่น้อง <laughs> <laughs> ตะกี้ก็หาเงินมีแต่แป้งรถจนไอริเคนแป้งให้ก็เริ่มเศร้ามาแล้วก็มาเริ่มเป็นใหม่นะพี่น้องเพราะว่าสภาพบ้านเฮาก็คุมหลายเนาะรถก็ ส่วนหลายก็เพเฉพาะช่วงล่างแหละพี่น้องแต่ว่าปั๊มจักอีหยังก็ยังดีอยู่ อ่ะแล้วก็ สำหรับการซ่อมรถครั้งต่อไปก็เบิ่งในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี อ้วน
จับรถตวิทย์ก็คือว่าคือกับหุ่นได้เลยว่าวันนี้